สวัสดีครับเพื่อนเพื่อนนะครับผมมาสำหรับวันนี้นะครับเพื่อนๆในช่วงบ่ายๆนะครับเนาะค่ำๆนะครับฝนก็ตกนะครับฝนตกรินนะครับเนาะนะครับตั้งแต่เมื่อคืนนี่นะครับเนาะเมื่อนี้มดมือเลยนะครับเนาะตอนนี้ก็บ่ายนะครับบ่าย สามโมงสี่สี่โมงแล้วนะครับเนาะบ่ายสี่โมงกว่าๆแล้วนะครับเพื่อนๆการยังบ่ทันหยุดนะครับฝนยังตกอยู่ตั้งแต่เมื่อคืนเท่าอยู่นี่นะครับเนาะยังไม่หยุดโปรยปลายลงมาเรื่อยๆนะครับเนาะสำหรับฝนนะครับเนาะนะครับผมเอาสำหรับในคลิปนี้นะครับเพื่อนๆเดี๋ยวเฮาสิมาเบิ่งเลขตัวนี้นะนะครับเนาะสำหรับเลขตัวนี้ก็คือเป็นเลขเด่นบนนะครับเนาะเด่นบนเป็นเลขสามตัวเดินมาสามปีนะครับเป็นเลขสูตรเก่าสูตรเดิมของเฮาที่เฮาใส่เป็นประจำนะครับเพื่อนๆเดี๋ยวเฮาเสียวไปเทียบกับล้านเปอร์เซ็นต์เนาะนะครับ บานที่นี่นะครับผมในเลขสูตรนี่เดินมาตั้งแต่ปีหกสี่นะครับตั้งแต่ปีหกสี่นะครับเนาะเดินยาวต่อเนื่องนะครับเนาะนี่นะครับมันสิเป็นเลขเด่นสามตัวนะครับไม่เลขอยู่สามตัวนี้บนเฉพาะบนอย่างเดียวเลยนะครับเนาะเฉพาะบนอย่างเดียวเลยนะครับแล้ววานที่นี่การเดินของตัวเลขนะครับเนาะมาแบบนี้เลยนะครับเจ็ดมาหลักร้อยนะครับแล้วอันนี้ก็สองกับหกนะครับสองมานะครับสองกับหกเนี่ยมาหลักร้อยหลักสิบนะครับเนาะนะครับ ตั้งแต่ปีหกสี่หมดเลยนะครับ เลขทั้งหมดนี่นะครับเพื่อนๆห้าสิบกว่างวดนะครับห้าสิบสี่งวดนะครับเนาะห้าสิบสี่งวดนี่บอกเพื่อนๆไว้เลยว่าหลุดห้างวด ห้าสิบสี่งวดหลุดห้างวดนะครับเนาะนะครับเจ็ดมาหลักร้อยนะครับสองหกมาร้อยหน่วยนะครับเนาะห้ากับเจ็ดมานะครับเนาะร้อยสิบนะครับอันนี้ห้ามาหลักหน่วยนะครับสามห้ามาสิบหน่วยอันนี้ร้อยมา อ่าร้อยหน่วยนะครับเนาะอันนี้ก็สองมานะครับอันนี้ก็สามมาเจ็ดมานะครับสองมานะครับเนาะสองมาอันนี้หกกับแปดมาสองตัวอันนี้หนึ่งกับห้ามาสองตัวอันนี้ก็สามนะครับ มาสามมานะครับอันนี้ก็เก้ามานะครับอันนี้ห้ามานะครับอันนี้แปดมาอันนี้หนึ่งมาในเก้ากับหนึ่งมาสองตัวนะครับออกหนึ่งเก้าหนึ่งเนาะแล้วก็สองมานะครับเนาะสองมานะครับแล้วก็เก้ากับหนึ่งมานะครับแล้วก็เจ็ดมานะครับแล้วก็เจ็ดมานะครับเนาะนี่ขึ้นปีขึ้นปีหกห้านะครับนี่เนาะปีหกห้านะครับเนาะนะครับปีหกห้าแล้วก็ต่อเนื่องมาเลยนะครับเนาะต่อเนื่องมานะครับ นะครับแล้วอันนี้ก็สี่มานะครับห้ามาแปดมานะครับมีหลุดนี่นะครับหลุดหนึ่งงวดนะครับเนาะแล้วก็ศูนย์มานะครับแล้วก็หลุดอีกหนึ่งงวดแล้วก็หกมานะครับหกมาเจ็ดกับเก้ามานะครับแปดมาเก้ามาเก้ามานะครับห้ามานะครับแล้วก็หลุดงวดที่สองนะครับเนาะหลุดงวดที่สามนะครับหลุดงวดที่สามแล้วก็เจ็ดมาห้ามานะครับแล้วก็สามมานะครับแล้วก็เก้ามาเจ็ดมานะครับเนาะมาสองตัวอันนี้ก็งูหลุดงวดที่สี่นะครับหลุดงวดที่สี่นะครับในปีหกห้านี่หลุดสี่งวดนะครับเนาะหลุดสี่งวด นะครับปีหกห้า ปีหกห้าหลุดสามงวดไหมปีหกห้าหลุดสามงวดนะครับหนึ่งแล้วก็สองสามนะครับแล้วก็ขึ้นปีหกหกปีหกหกหลุดหนึ่งสองสามนะครับหลุดสามงวดนะครับปีหกหกหลุดสามงวดนะครับหนึ่งสองสามนะครับแล้วก็ต่อมากับสองมานะครับเนาะสองเจ็ดสองเนี่ยครับแปดเจ็ดสองเจ็ดมานะครับศูนย์มานะครับสามมานะครับห้ามาแล้วก็เจ็ดมานะครับเนาะนะครับผมในปีหกหกนี่หลุดสามงวดนะครับเนาะทั้งหมดนะครับรวมนะครับเนาะอันนี้มันก็เท่าใดแล้วนี่อันนี้นะครับ อันนี้นะครับห้าสิบเอ็ดนะครับ ห้าสิบเอ็ดเนาะตัวนี้ห้าสิบเอ็ดนะครับห้าสิบเอ็ดนะครับเพื่อนๆห้าสิบเอ็ดแล้วก็ ห้าสิบสองห้าสิบสามห้าสิบสี่ห้าสิบสี่งวดนะครับห้าสิบสี่งวดเนาะนะครับ นะครับเพื่อนๆบ้านที่นี่นะครับเนาะสามงวดล่าสุดนี่นะสองงวดล่าสุดนี่เนาะห้าสิบสี่งวดนะครับ หลุดห้างวดนะครับห้าสิบสี่งวดหลุดห้างวดนะครับเนาะนะครับแล้วบ้านที่นี่ในงวด ที่เจ็ดแปดนี่นะครับนี่ก็ตำแหน่งที่เราประมวลผลเราก็ mark ไว้แล้วเนาะนะครับอันนี้นะครับการประมวลผลออกมาได้เจ็ดเก้าหนึ่งนะครับเจ็ดมาหลักสิบนะครับแล้วก็งวดล่าสุดนี่เก้าหนึ่งสามหนึ่งมาหลักสิบงวดนี้นะครับได้แปดศูนย์สองนะครับ แปดศูนย์สองนะครับเพื่อนๆนี่นะครับแปดศูนย์สองเลี้ยวบานที่เลขแปดศูนย์สองตัวนี้นะครับเนาะตัวนี้นะครับเฮาสีมาตัดสินอันนี้เป็นเฉพาะเลขบนเลยนะครับไม่เกี่ยวกับล่างนะครับเนาะอันนี้บนอย่างเดียวนะครับเนาะแล้วเฮาสีมาเบิ่งใส่กับตัวนี้นะครับเลขล้านเปอร์เซ็นต์นะครับเนาะล้านเปอร์เซ็นต์ ก็คือตัวนี้นะครับเนาะตัวนี้เลขตัวนี้ก็เป็นเลขสามตัวแต่ว่าเลขตัวนี้มันสีมาบนล่างแต่ว่าในข้อสำคัญของมันก็คือมันมาบนมากกว่าล่างนั่นเองนะครับเนาะนี่ครับสามกับศูนย์มาบนล่างนะครับอันนี้หามาล่างนะครับเนาะนี่ศูนย์มาบนล่างนะครับสามศูนย์สาม นะครับมาล่างนะครับหนึ่งมาบนล่างเก้ามาบนนะครับเก้าศูนย์สองมาบนมาล่างนะครับหกมาล่างนะครับเก้าหนึ่งมาบนนะครับเนาะเจ็ดแปดศูนย์มาบนนะครับหนึ่งมาบนล่างนะครับเนาะสี่มาบนเก้ามาบนสองสี่มาล่างนะครับแปดมาบนมาล่างนะครับสามมาบนนะครับศูนย์ไปล่างนะครับ ศูนย์มาบนนะครับหกมาบนนะครับเนาะแล้วก็หกเจ็ดเก้านี่มาบนมาล่างนะครับเนาะแล้วก็ศูนย์มาบนล่างนะครับเก้ามาบนนะครับหกกับเก้ามาบนนะครับเนาะอันนี้คือล้านเปอร์เซ็นต์นะครับแล้วก็ต่อมานะครับหนึ่งนะครับมาบนนะครับสี่กับหกมาบนนะครับแล้วก็สี่กับเจ็ดมาบนนะครับแล้วก็ห้ามาบนล่างนะครับแล้วก็เจ็ดมาบนล่างแล้วก็เจ็ดกับศูนย์มาบนนะครับแล้วก็หนึ่งมาล่างนะครับหกมาล่างนะครับศูนย์กับสามมาบนนะครับงวดนี้นะครับเนาะก็ ถือว่าหลุดนะครับถือว่าหลุดงวดนี้นะครับนี่หลุดเป็นงวดแรกนะครับ ในรอบสองปีนะครับในรอบสองปีหลุดเป็นงวดแรกนะครับในล้านเปอร์เซ็นต์นี่หลุดเป็นงวดแรกเพราะว่าเข้ากันเลย เข้ากันเลยเพิ่มไปอีกตัวหนึ่งนะครับเพื่อให้เป็นตัวรองนะครับเจ็ดมานะครับเจ็ดตัวนี้ถ้าเขาเพิ่มไปอีกตัวหนึ่งมันสิเจ็ดมานะครับแล้วก็งวดนี้ก็แปดมานะครับแปดนะครับตัวรองก็มานะสอง สองมานะครับแล้วก็ตัวมาก็หามานะครับเนาะแล้วก็เนี่ยครับตัวรองมานี่สองมาล่างนะครับแล้วก็เก้าหนึ่งมาหนึ่งหนึ่งมาล่างนะครับเนาะแล้วก็ตัวนี้นะครับหกแปดนี่มาบนมาล่างแล้วก็สี่นะครับเนาะสี่กับเจ็ดเนี่ยครับตัวรองนะครับมาบนนะครับมาบนเนาะแล้วก็งวดล่าสุดนี่นะครับหกเจ็ดเก้าเนี่ยครับเนาะตัวหกนี่นะครับเนาะ ตัวหกนี่ไปที่บนไปที่ล่างนะครับหกไปที่ล่างนะครับเนาะแล้ววันที่นี่ตัวที่เป็นตัวร่องที่มานะครับก็คือหนึ่งงวดนะครับสองงวดนะครับ สามงวดนะครับเนาะ สี่งวดสี่งวดนะครับตัวร่องมานะครับสี่งวดแล้วงวดนี้เขาประมวลผลออกมาแล้วนะครับเพื่อนๆได้ไปที่ตัวนี้นะครับเนาะสองสามห้าตัวร่องก็คือหกนะครับ นี่ครับตัวจริงก็คือสองสามห้านะครับสองสามห้านะครับตัวร่องคือนี่แต่ว่าตัวเลขตัวนี้มันเป็นไปบนไปล่างแต่ว่ามันมักสีมาบนมากกว่านะครับมักมาบนมากกว่าล่างนะครับเนาะแล้วบานที่นี่เลขตัวนี้นะครับเนาะก็จะมาตัดสินนะครับมาตัดสินด้วยตัวนี้นะครับเนาะ นี่นะครับเนาะตัวนี้ได้แปดศูนย์สองนะครับตัวนี้ได้สองสามห้าหกนะครับ นะครับเนาะล้านเปอร์เซ็นต์ได้สองสามห้าร่องหกนะครับสองสามห้าหกนะครับ ตัวนี้ครับเขาเขียนเทียบนี่เลยนะครับเขียนเทียบใส่นี่เลยนะครับได้สอง นะครับล้านเปอร์เซ็นต์นะครับได้สอง สาม ห้า แล้วก็หกตัวร่องนะครับหกตัวรองนะครับเพื่อนๆแล้วบานที่เลขอยู่นี่นะครับเนาะมันก็ชนสอง นะครับ นี่นะครับมันชนสองนะครับเนาะ นะครับถ้ามันชนสองนะครับเพื่อนๆมันก็ยังเข้า มันเข้าสเต็ปเขาอยู่เพราะว่ามันเป็นอย่างในเลขที่เขาจับมาให้เพื่อนๆนั่นนะครับเนาะมันก็เป็นเลขมาครบ สองตัวบนนี่ครับนี่นะครับเนาะติดสองนะครับ ในสูตรก่อนนั่นสองกับศูนย์งวดนี้ติดสองตัวเดียวนะครับ ติดสองตัวเดียวนะชนสองเลยนะครับ เดินมาทั้งหมดห้าสิบสี่งวดนะครับห้าสิบสี่งวดนะครับชนสองเลยนะครับเนาะนะครับสามปีนะครับเดินมาสองปีครึ่งนะครับห้าสิบสี่งวดนะครับเนาะสองปีครึ่งนะครับแล้ววันที่นี่นะครับเลขตัวนี้นะครับมันจะไปอยู่หลักไหนนะครับเนาะมันจะไปอยู่หลักไหนนะครับถ้าเฮามาเทียบแล้วนะครับเนาะถ้าเป็นเลขสองนี่มันจะมาอยู่ในหลักหน่วยนะครับนี่ครับมันจะมาอยู่หลักในหลักหน่วย นะครับเพื่อนๆเลขสองตัวนี้จะมาอยู่ในหลักหน่วยนี่นะครับเนาะนะครับสองตัวนี้นะครับ นี่นะครับเนาะ นี่สองนะครับอันนี้เป็นเลขเด่นเลยนะครับเนาะสองนะครับเพื่อนๆเลี้ยวบานที่นี่นะครับเพื่อนๆในเลขตัวนี้นะครับเข้ากาให้ไปเด่นไปที่เลขสองนะครับเนาะเลขสอง นะครับเลขสอง นี่นะครับ นี่นะครับเนาะเลี้ยวบานที่นี่สำหรับหลักสำหรับหลักสิบนะครับเพื่อนๆสำหรับหลักสิบในหลักสิบนั่นนะครับเข้าเทียบเด่นมาแล้วนะครับให้เข้าเทียบเด่นมาแล้วมันสิเด่นไปที่เลขหก ตัวเดียวเลยนะครับ เพราะฉะนั้นนะครับเพื่อนๆก็จะไปที่คู่นี้เลย นะครับพวกนี้ก็จะเป็นตัวรองทั้งหมดนะครับเป็นตัวรองทั้งหมดนี่นะครับมาแบบนี้เลยนะครับตัวเลขนะครับเนาะนะครับ ได้แล้วนะครับเนาะนี่ก็เข้าแปดแต้มเลยนะครับเข้าแปดแต้มเลยตัวนี้นะครับเข้าแปดแต้มนะครับอันนี้แต้มสองตัวบนนะครับเนาะแต้มตัวบนหก เจ็ด แปด เก้า ศูนย์ สอง สามนะครับตัวนี้ก็จะเป็นตัวรองนะครับเนาะนะครับเป็นตัวรองทั้งหมดเลยสิบสองคู่นะครับไปที่หกสองเลยนะครับเพื่อนๆเนาะแล้วลักร้อยที่เป็นตัวไหนนั่นนะครับเนาะเดี๋ยวในคลิปต่อไปเฮาสีมาฟันธงสามตัวให้เพื่อนๆนะครับเนาะฟันธงชุดเดียวสามตัวบนตรงนะครับลักร้อยมันจะเป็นเลขเก้านะครับถ้าเก้านะครับเก้าหกสองนี่เข้าแต้มไหมเข้าแต้มนะครับเนาะเข้าแต้มเก้าหกสองเข้าแต้มเดี๋ยวเฮาสิมาสรุปสองตัวบนแล้วก็สามตัวบนตรงนะครับเพื่อนๆเนาะเอานะครับผมสำหรับในคลิปนี้แอดเสียวเพียงสำนีนะครับเนาะให้ล่างเพื่อนไปเลยฝนตกนะครับหนาวนะครับอากาศเย็นนะครับเนาะฝนตกบัดมือบัดคืนนะครับเนาะไม่หยุดเลยนะครับเพื่อนๆเอานะครับผมสำหรับในคลิปนี้นะครับเพื่อนๆเอาเลขตัวนี้ไหมเพื่อนๆเลขตัวนี้นะครับห้าสิบสี่งวด นี่นะครับห้าสิบสี่งวดเส้นทางการเดินของตัวเลขนั้นสวยงามนะครับเนาะสวยงามเลยนี่นะครับไล่ไปตั้งแต่ งวดที่หนึ่งเลยนะครับนี่นะครับไล่ไปตั้งแต่งวดที่หนึ่งเลยนะครับเพื่อนๆเดินแบบนี้นะครับเนาะ นะครับเดินสวยงามปีหกสี่ เดินนะครับเนาะ ปีหกสี่เดินแบบนี้นะครับเฉพาะบนอย่างเดียวเลย นะครับปีหกสี่นะครับเนาะ นะครับ เดินแบบนี้เลยปีหกสี่ นะครับ นี่ครับปีหกสี่เนาะนี่ปีนี่ขึ้นปีหกห้านะครับนี่ขึ้นปีหกห้านะครับนี่ นะครับปีหกสี่แล้วก็ปีหกห้านะครับปีหกห้าก็เดินนะครับเนาะ ปีหกห้าเดินนะครับ นี่นะครับเนาะแล้วก็เดินต่อนะครับเนาะปีหกห้านะครับเดินยาวนะครับเนาะนี่นะครับเดินยาวนะครับมันก็มีสลุดลวดสลับนะครับเนาะนะปีหกห้านี่นะครับเนาะ นี่ครับลดสองงวดนะครับเนาะแล้วก็ขึ้นปีหกหกนะครับ นี่ครับปีหกหกขึ้นปีหกหกแล้วก็หลุดสามงวดนะครับหนึ่งสองสามหลุดสามงวดเท่านี้นะครับเนาะนอกจากนี้ก็ไม่หลุดเลยนะครับเนาะไม่หลุดเลยนะครับเพื่อนๆเดินยาวนะครับจนว่ามาฮอดงวดล่าสุดนี่นะครับเนาะงวดล่าสุดนี้ก็คือตัวนี้นะครับเนาะ นี่ครับตัวนี้นะครับ นี่นะครับมาแบบนี้เลยสามตัวเท่านั้นนะครับเนาะเลขสามตัวเท่านั้นห้าสิบสี่งวดนี้นะครับเนาะเทียบกับล้านเปอร์เซ็นต์นะครับอันนี้ล้านเปอร์เซ็นต์เนาะเอามาเทียบแล้วได้สองนะครับชนสองเลยนะครับเนาะค่อนข้างที่จะเลขสองมันมาบ่อยซะเหลือเกินถ้าเลขสองเป็นหลักหน่วยแล้วเลขสองมันจะมาตัวเก่าได้ไหมบอกเกี่ยวนะครับไม่เกี่ยวมาได้คือเก่านะครับเนาะนะครับผมเข้าจับตามเลขเด่นโอ้ยเป็นตัวเก่าสั้นว่าไม่เกี่ยวนะครับเนาะเอาเลยนะครับเนาะเอานะครับผมสำหรับคลิปนี้นะครับเพื่อนๆเนาะ กระแจ้งเข้าไปเพื่อนๆนะครับเนาะตอนนี้นะครับเนาะเฮากำลังอุทธรณ์เกี่ยวกับเพจ Facebook อยู่นะครับเนาะเพราะว่า เพิ่นก็มองมามันเป็นการ ผิดกฎเพิ่นเนาะนะครับเนาะนะครับผม ก็กำลังยื่นกำลังยื่นคำร้องอยู่นะครับเนาะนะครับตอนนี้ยังทำอะไรไม่ได้เลยนะครับเนาะทั้งที่ยังไม่ได้นะครับเนาะนิ่งก่อนนะครับเนาะทำอะไรไม่ได้นะครับตอนนี้นะครับเนาะนะครับผมก็สิได้เป็นแบบใดนะครับเพราะว่าปกติแล้วนะบ่มีกำหนดนะครับเนาะอาจจะเป็นสองเดือนสามเดือนนะครับแต่ว่าเพิ่นมาดไว้ในสามเดือนนะครับสามเดือนนะครับผม ตอนนี้นะครับเนาะสามเดือนนะครับเพื่อนๆสามเดือนเด้อทางเพจ Facebook นะครับเนาะต้องถูกระงับไปสามเดือนนะครับเอาสำหรับคลิปนี้นะครับแอดเสียวไว้เพียงสำนีเล่าเพื่อนไปเลยนะครับเนาะอยู่ดีไม่แห้งแก้มแดงออกตองคือเก่าเบิดสุขุสุขคนสวัสดีครับ